ตวงตั้งเตาวันนี้เมนูผัดหมี่สุกี้ค่ะ อืม อร่อยมาก หมี่เตี๊ยวแบบนี้นะคะ เส้นหมี่ซั่ว เดี๋ยวเราจะเอามาต้มกันก่อนค่ะ ค่ะ เส้นหมี่นะคะ เราก็เอาไปลวกประมาณสามนาทีค่ะ เราก็จะเอาขึ้นสะเด็ดน้ำ ผักกะหล่ำปลีนะคะ เราจะหั่นเป็นลักษณะ เป็น ชิ้นๆ ขึ้นฉ่ายจะหั่นเป็นท่อนๆ แครอทปอกเปลือกแล้วหั่นสีเพื่อความสวยงาม เราจะหั่นหมึกแช่นะคะ หมูวันนี้ใช้หมูสันคอ หมูสันคอเนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อหมูที่เรียกว่ามีมันแทรกนะคะ หมูก็จะนุ่มอร่อยกว่า น้ำจิ้มสุกี้ Madame Tuang ค่ะ เป็นสูตรผสมสุกี้โบราณกับสุกี้กวางตุ้งค่ะ เข้มข้นมากค่ะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารปรุงแต่งกลิ่นสีสังเคราะห์ใดๆนะคะ ไม่มีผงชูรสค่ะ มีสัญลักษณ์ฮาลาลด้วยนะคะ เราจะใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปตรงนี้เพื่อคลุกกับเส้นหมี่ก่อนค่ะ เพื่อให้เส้นหมี่ซั่วของเราเนี่ยได้รสชาติมีความหอมเพิ่มมากขึ้นค่ะ จริงๆเท่านี้ก็กินได้แล้วนะคะแต่เราจะไปเพิ่มเครื่อง หอมมากค่ะ นี่ลองชิมก่อน อืม เปรี้ยวเค็ม เผ็ดนิดๆ หวานหน่อยๆ อร่อยมาก ส่วนของหมูนะคะ เราจะปรุงรสเขาด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็พริกไทย แล้วเวลาหมักหมูนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมให้มากขึ้นด้วยน้ำมันหอยของ Madame Tuang ค่ะ หอยนางรมสกัดเนี่ยอยู่ในเปอร์เซ็นต์สูงมากค่ะ ก็มีแร่ธาตุสังกะสีค่ะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีผงชูรสค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ Madame Tuang ทั้งหมดใช้แล้วควรเก็บในตู้เย็นนะคะ เราไปลงกระทะกันเลยค่ะ ใส่น้ำมัน เราจะใส่กระเทียมค่ะ ใส่หมู ลงไปผัดก่อนเลยค่ะ ใส่แครอท ใส่ผักค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเล็กน้อย น้ำจิ้มสุกี้อีกเล็กน้อย ปลาหมึกกรอบค่ะ หมี่ซั่ว ปรุงรสด้วยพริกไทย น้ำตาลเล็กน้อย ขึ้นฉ่ายหอมมากค่ะ ไปค่ะ หมี่ซั่วพร้อมเสิร์ฟค่ะ เราก็โรยงาเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ก็ตกแต่งด้วยขึ้นฉ่าย มาค่ะ ผัดหมี่ซั่วสุกี้ค่ะ อืม อร่อยมาก เข้มข้น เผ็ดนิดๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ หอมๆ ครบรสมาก หมูก็อร่อย ต้องบอกว่าเป็นผัดหมี่ซั่วที่ไม่ใช่หมี่ซั่วปกติ มีความแตกต่าง และที่สำคัญต้องใช้น้ำจิ้มสุกี้ Madame Tuang นะคะ สั่งเลย ชอบหรือถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ Madame Tuang ด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้บาย